สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เปรมโกโกโคเรียรังสิตเหมือนเดิมครับ และที่อยู่ด้านหลังผมนี่ก็คือท่าอากาศสนามบินสุวรรณภูมิครับ วันนี้ผมก็มาส่งนักเรียนในประเภทอุตสาหกรรม สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมพี่เปรมโกโกโคเรียรังสิตเหมือนเดิมครับ และตอนนี้ผมอยู่กับทีมล่าเงินวอนโกโกโคเรียรังสิตของเราทั้งสามคนซึ่งบินในประเภทงานอะไรครับวันนี้
อุตสาหกรรมครับ
อุตสาหกรรมอ่ะแน่นอนทุกๆคนตอนนี้เริ่มอยากรู้แล้วว่า แต่ละคนเนี่ยได้ประเภทงานอะไรโรงงานอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะพารู้จักทุกๆคนกันนะครับ เริ่มต้นจากคนแรกก่อน
สวัสดีครับ ผมชื่อธีรโชติแซ่ย่างครับ มาจากจังหวัดกำแพงเพชรครับได้งานเตาหลอมพลาสติกครับ
กำแพงเพชร
ได้งานพลาสติกครับ
อืม อืมอ่ะคนต่อไปครับแท็บ
สวัสดีครับ ผมสุภชัยภูวิเลิศครับ มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ได้งานประเภทโรงงานรีไซเคิลนะครับ
ครับผมธีรัตพลป้อศิลานะครับมาจากจังหวัดลำปาง สอบมาในประเภทงานอุตสาหกรรมนะครับได้เป็นโรงงานชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์นะครับ
ตอนนี้เราสอบในรอบที่ผ่านมาก็คือ ซี บี ที สิบสี่ ครั้งที่หนึ่งทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า การเรียนเนี่ยเดี๋ยวพี่เป็นขอถามก่อนสำหรับทีเนี่ยเรียนในคอร์สอะไรฮะ
ของผมนี่จะเป็นในส่วนของคอร์สออนไลน์ครับก็ซื้อคอร์สออนไลน์มาเรียนเองไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนครับผม
ออนไลน์ อืม ส่วนของแท็บแล้วครับ
ของผมเป็นจันทร์ถึงศุกร์ครับ
จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ของ A
ของผมเป็นคอร์สออนไลน์กับคอร์สเร่งรัดครับ
คอร์สออนไลน์กับคอร์สเร่งรัด
ผมสอบสามรอบครับ
เออ
เป็นกำเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังจะสอบรอบต่อไปด้วยนะครับ
เออพี่เบมก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าการมาถูกต้องตามกฎหมายนะสิ่งสำคัญที่สุดเลยให้สังเกตเสื้อของเพื่อนๆพวกเราทุกคนครับนี่คือการไปทำงานเกาหลีแบบถูกต้องตามกฎหมาย ต้องผ่านการอสอบในระบบของ อี พี เอส ซึ่งผ่านหน่วยงานกรมแรงงานการจัดหางานและ อี พี เอส Thailand ครับวันนี้ผมก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมินะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาถามความรู้สึกแต่ละคนดูก่อนว่า ตอนที่ตัวเองเนี่ย มีรายชื่อบินเป็นยังไงทำอะไรอยู่ที่ไหนกันบ้างเริ่มต้นจาก A ก่อนดีกว่า
ก็ขายของครับ แล้วก็จะมีผมพอดีชอบตกปลาครับ
อ่า
ผมตกปลาแล้วก็ เช็ค รายชื่อบินเข้าผมก็บอกพ่อกับแม่ก่อนเลยครับ ก็
อืม
ดีใจมากครับ
อ๋อตอนนั้นเป็นอารมณ์ของการตกปลาอยู่
ใช่
ส่วนของของของแถบแล้ววันนั้นที่รายชื่อบินออกตอนนั้นทำอะไรอยู่ที่ไหน
ของผมยังหางานทำไปเรื่อยก่อนครับ
อืม
พอประกาศชื่อออกมาผมก็ต้องเจียดตัวออกมาทำดำเนินงานเอกสารส่งนะครับ
อืมอืมอ่ะส่วนสำหรับของทีล่ะครับทีครับ
ครับส่วนของผมก็กำลังทำงานอยู่ที่โรงงานนะก็มีแฟนทักมาบอกว่ามีรายชื่อบินในวันที่สิบสองแล้วเงี้ย
อืม อ๋อ
ความรู้สึกตอนนั้นก็คือแบบ ตื่นเต้นมากครับเพราะว่ามันมันเร็วมากครับตั้งแต่ที่ตอนที่เราเริ่มสอบมาก็
อืม ครับ
ภายในปีนี้คือจบได้บินเลยเงี้ยครับ
จบในปีก็ถือว่าโอเคมากเลย
ใช่ก็ถือว่ารวดเร็วมากครับในในรอบนี้
อืม ครับ อืม ก็เพื่อนๆคงจะเห็นบรรยากาศตอนที่พวกเราพานักเรียนไปสอบทักษะแล้วครับ รุ่นนี้ก็คือจบในปีหมดเลยนะครับ ก็มีรุ่นก่อนหน้าพวกเราไปสองรุ่นที่เร็วที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
อ่าอันนั้นก็โอ้โห เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง ก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นการเลือกของนายจ้างในไตรมาสสี่ด้วยนะ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้าเนี่ยไตรมาสสองนี่จะมีงานของเกษตรบริษัท แล้วก็งานบริการงานก่อสร้าง นะครับ อยากให้เพื่อนๆพี่น้องเราเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยอ่าอ่าอวยพรให้เพื่อนที่รอสัญญาจ้างและถูกนายจ้างเลือกเหมือนเหมือนเราเลยจำได้ไหมอารมณ์นั้นอ่ะ เอออยากให้เพื่อนๆลองอวยพรเพื่อนๆที่รอสัญญาจ้างนายจ้างเลือกหน่อยเริ่มต้นจากเอก่อนครับ
อ่าขอให้คนที่รอสัญญาจ้างหรือรอนายจ้างเลือกนะครับ ขอให้ ไม่ต้องท้อครับ ต่อให้เขามาส่องกี่โรงงานก็ช่างครับ ยังไงก็ถูกเลือกครับ ถ้าเราไม่ท้อแล้วเราพร้อมที่จะสู้ ครับผม
คนที่สอบเตรียมสอบหรือ รอนายจ้างเลือกอยู่ครับ อย่าเพิ่งท้อเหมือนกันครับ สู้ๆต่อไปเดี๋ยวสักวันต้องเป็นวันของเราครับ
ส่วนของผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังรอนายจ้างเลือกอยู่นะครับ ก็ยังไม่ต้องท้อนะครับ <coughs> ก็รอต่อไปครับ เดี๋ยวปีหน้ามาแน่นอนครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเรียนเตรียมตัวสอบอยู่ ก็อยากจะให้เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะว่าปีหน้านี้ มาแน่นอนครับ
ก็นี่ก็เป็นคำอวยพรของเพื่อนๆเราทั้งสามคนนะครับ ก็พี่เปรมก็ขอแสดงความยินดีด้วย นะฮะกว่าเราจะเตรียมตัวกว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะเชื่อว่ามันเป็นสิ่งเขาเรียกว่าอ่ามันเส้นทางมันอาจจะไม่ตรงนะครับความสวยงามมันไม่ได้สำเร็จทีเดียวมันก็ต้องมีทางคดเคี้ยวบ้าง แต่อยากให้ทุกคนที่ดูพวกเราอยู่อยากให้ทั้งสามคนเนี่ยได้เป็นเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เพื่อสอบให้ผ่านในทุกๆรอบที่เราไปสอบนะครับอย่าลืมว่าถ้าใครที่สอบไม่ผ่านในครั้งแรกอย่าไปเพิ่งไปเสียใจนะครับความสำเร็จอาจจะไม่ได้เกิดกับเราในครั้งแรกอาจจะเกิดครั้งที่สองที่สามแต่ขอให้อย่าทิ้งมันเท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ก็พี่ผมขออวยพรให้ทั้งสามคนนะเจอนายจ้างที่ดีอ่ะโรงงานดีมีโอทีเยอะๆนะทุกคนนะ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่าโอเคก็ เห็นแล้วครับเพื่อนๆก็อยากจะให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับการไปทำงานถูกต้องตามกฎหมายต้องผ่านกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานโดยการสอบในระบบของ อี พี เอส เท่านั้นสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่